โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Survivor Warrior นะครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวตั้งนั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว roguelite เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเท่าที่ลองเล่นดูเนี่ยนะครับ ก็ สนุกนะครับ เล่นค่อนข้างเบาสมองเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ detail ในเกมก็พอสมควรนะเล่นสนุกดีนะครับ มาดูกันก่อนนะอย่างแรกเลยนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยก็จะมีการ login นะครับ มี การเติมกาชาต่างๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็จะมีเรื่องของตัวละครนะครับ ตัวละครในเกมเนี่ยนะครับ มี เยอะมากนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ มีหมดนะครับ นะ ก็มีคลาส ตั้งแต่ class B นะครับ ขึ้นไป class A แล้วก็ class S นะครับนะแล้วก็สามารถเลือกที่จะเล่นได้นะครับว่าจะเล่นตัวไหนนะครับ แล้วก็สามารถ up level นะครับ ตัวละครนะครับ เพื่อจะ ทำให้ skill ต่างๆของตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผม คาร่านะครับบอกเลยว่า นี่เลยฮะแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับเนาะก็สามารถสุ่มกาชากันได้นะกาชาเนี่ยก็สามารถใช้เพชรในเกมเนี่ยเอาไปเปิดได้เหมือนกันนะครับ อย่างต่อมานะครับ ตัวละครต่างๆที่เราเลือกเนี่ยนะฮะ มันจะมีการอัพในส่วนของไอเทมต่างๆ ที่เราสวมใส่ได้นะก็จะเลื่อนจากสีเขียวเป็นสีฟ้า สีฟ้าเป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีในส่วนของระบบ rune ครับ rune เนี่ยก็จะใช้หิน rune ครับอยู่ด้านบนนะครับที่เป็นรูปหิน rune เนี่ยฮะ เดี๋ยวกดให้ดูนะมันเห็นไหมมันจะบอกว่าเปิดใช้งานนะครับ ใช้ซองหิน rune อะไรเงี้ยนะครับ หิน rune พวกนี้ก็จะได้จากการ up level นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็หาได้ตามด่านอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เราเล่นได้เรื่อยๆนะครับผม ในส่วนของ rune ก็จะเพิ่มในส่วนของ status ต่างๆ ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของการเล่นกันนะว่าจะเป็นยังไงครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาที่เรากดเริ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการเลือก Artifact ที่ได้รับนะครับ Artifact เนี่ยก็จะเป็นพวก skill หรือว่าค่าพลังต่างๆนะครับ จะเป็นการสุ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของตอนเริ่มด่านเลยนะครับว่าจะได้อะไรนะ อย่างนี้ก็จะได้เป็น ค่าพลังที่ค่อนข้างแย่นะครับจะมีระดับ C ไว้นะครับที่บอกนะ มานะฮะ Survivor Warrior หรือเป็น Warrior ที่แข็งแกร่งที่สุดฮะ แล้วก็การต่อสู้เนี่ยจะสู้เป็น wave wave ไปนะก็คือถ้าเราเคลียร์ wave ช้านะครับ มันก็จะมีในส่วนของ monster ที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาที่EXP ในเกมนะครับ ช่วงที่เราเล่นอยู่เนี่ย level up นะครับ มันก็จะมีพวก skill ต่างๆนะครับขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่า เราจะเลือก skill อะไรนะครับ ถ้าเราเอา skill ซ้ำเนี่ย มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นบูมแมลงนะ แล้วก็พวก monster เนี่ยถ้าเราไปโดนเนี่ยนะมันก็จะทำให้เสียเลือดนะครับแล้วก็เวลาที่เราฆ่า monster เนี่ยฮะมันก็จะมีพวกเศษนะครับ คริสตัลสีต่างๆเนี่ยนะนั่นก็คือ EXP ในการฆ่า monster นะครับซึ่งเราจะต้องเก็บนะครับเพื่อเอามาให้ตัวละครเรา level up ในช่วงที่เล่นนะครับแล้วก็จะมี skill ต่างๆขึ้นมานั่นเองนะครับผม ฮะ เห็นไหมแบบนี้นะครับยิ่งเรา มีเลเวลเยอะนะครับเคลียร์ไวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะได้เปรียบนะ แต่ถ้าเราเคลียร์ช้านี่บอกเลยว่าเดี๋ยวมีแย่ครับเพราะว่ามันไม่มี dodge หลบนะเกมเนี้ยนะ มัน dodge หลบไม่ได้นะ มีแต่เดินนะแล้วก็คอยทำ damage เคลียร์ monster เพื่อเปิดทางให้ตัวเรานะครับ แล้วยิ่งเราเลือก skill เดิมซ้ำๆนะมันก็จะมี level up ของ skill ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ skill เนี่ยแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับจะมีเลเวลอยู่ด้านบนนะครับผมว่าเราจะต้องแบบ เก็บให้เพชรเนี่ยอีกเท่าไหร่นะเลเวลถึงจะ up นะฮะ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลง่ายนะครับแต่พอเลเวลสัก10ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะครับนะ ก็จะมี skill แปลกๆเข้ามาให้เราเล่นนะแล้วแต่ละ wave เนี่ยนะก็จะมีบอสของเขาเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเขียนไว้ข้างหลอด XP เห็นไหม7 wave นะครับ1/7ก็คือเราต้องเคลียร์7 wave นะครับ แล้วก็ในแต่ละด่านนะครับมันก็จะมีซากปรักหักพังที่เรา เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีมินิเกมเล็กๆให้เล่นนะครับก็จะสุ่ม artifact ต่างๆที่เราได้นะครับ อย่างของด่านนี้เนี่ยจะเป็นลูกแก้วเวทมนต์นะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มจำนวนไอ้ลูกแก้วสีม่วงๆนะฮะ แล้วเราก็ต้องจำไพ่ไว้นะครับว่า ไพ่ใบไหนอยู่ยังไงนะครับผมถ้าเราเลือกถูกนะครับเลือกสำเร็จถูกอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้เราได้ artifact นั้นๆมานั่นเองนะครับตะกี้มีลูกเดียวใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้มี2ลูกครับเป็นไง ต้องพยายามมาให้ monster เดินชนนะไม่งั้นแบบเสียเลือดนะแล้วพอที่มันตายเนี่ยมันก็จะสุ่ม artifact มาให้ด้วยนะครับจรวดนำวิถีนะครับ artifact อันนี้เนี่ยมันก็จะไปพ่วงกับ skill นะครับ ใน ตรงที่เราไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะตรงที่เราได้มานั่นเองนะฮะ เวลาที่เรา level up อ่ะ skill พวกนั้นน่ะ มันจะมี skill ให้เลือกใช่ไหมพอเราได้ artifact อันไหนมานะครับมันก็จะไปพ่วงกับตรงนั้นแหละนะครับ ส่วนเลือดถ้าเลือดลดนะครับเราสามารถหาเก็บ พวกไหโบราณนะครับในด่านเนี่ยฮะเราต้องพยายามเดินตามหาไหโบราณนะถ้าเจอเราก็จะมีแบบพวกเลือดให้นะครับ stage ที่2นะครับ monster ก็จะเปลี่ยนไปนะ นี่ไงนะครับ คือเราได้ artifact มาเพิ่มความแรงของจรวดนำวิถีมาใช่ไหมอันนี้ก็มาเนี่ยนี่เลย มันก็จะมีจรวดนำวิถีฮะ มันจะมีหลายสายนะที่เล่นแล้วสนุกนะ ครับ สายพวก สาย meteor หรือสายอุกกาบาตพวกนี้เนี่ยก็เล่นสนุกนะครับ แล้วตัวละครเราเนี่ยนะครับ เราบังคับแค่เดินเดินเลยนะ เดินแบบ เดินเดินหลบเดินฟันนะ ไม่มีการกดตีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เหมือนง่ายนะ แต่ยากยากอยู่นะ เพราะว่ามันก็แบบเนาะมอนมันเยอะนะเดี๋ยวมันจะมากระจุกกระจุกกระจุกกัน แล้วเราจะต้องเก็บพวก EXP อ่ะนะครับ ซึ่งมันไม่กิ้งมันไม่ดูดมาหาเราเองนะ เราจะต้องเดินไปเก็บนะถ้าเราไม่ได้เก็บเนี่ยมันก็แบบ เลเวลไม่อัพพอเลเวลไม่อัพแล้วก็ไม่มี skill ใช่ไหม นี่แหละฮะเงื่อนไขของเกมครับ ตรงนี้เราเจอซากปรักหักพังฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน ก็จะเป็นเพิ่มอุกกาบาตนะครับนะเพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็จำการ์ดไปฮะ เราจะเลือกการ์ดใบไหน ง่ายครับ นะแค่นี้เราก็จะได้บวก artifact มาฮะ พวกอุกกาบาตเรามันก็จะร่วงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกลูกหนึ่งละนะครับ จาก2ลูกก็เป็น3ลูก แล้วก็จะแรงขึ้นนะฮะ ดูดิ มอนโคตรเยอะนะ อันนี้แค่ wave ที่2นะครับ wave ที่3นี่จะโหดมาก นี่เลย เราอัพอุกกาบาตมาฮะ อุ้ย เพราะว่ามันระยะไกลนะอุกกาบาตนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเคลียร์ monster ได้นะครับ โดยที่เราแบบแค่เดินหนี แต่ว่าตอนนี้เราโดน monster ชนไปหลายทีแล้วฮะ โดน damage ไปเยอะแล้วกำลังจะตายฮะ เราจะต้องหาหีบก่อนนะครับ หาไหพูดผิด นะ นี่ไงเราเจอแล้วไหหนึ่ง อันนี้เป็นดาวครับ แต่เก็บไม่ได้ประเด็น ถ้าเราเก็บดาวนะครับ ดาวในด่านเนี่ยก็จะทำให้เราเหมือนแบบเปิด ulti อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอสตายแล้วต้องเดินไปเก็บหีบด้วยนะ เพิ่มเลือดแล้วก็ attack ฮะ ก็ยังได้ของที่ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีพวก artifact ที่เป็นระดับ S อะไรพวกนี้ระดับ A พวกนี้ก็จะดี โอเคเราได้เลือดนะฮะ นึกว่าจะตุยแล้ว เนี่ยฮะ คือเราเก็บ แต้ม EXP ไม่ทันใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามอนมันเยอะฮะ เราก็จะทำให้เลเวลเราช้า พอเลเวลช้า damage เราก็จะน้อยลงนะครับ เอาบูมแมลงไปเลเวล3ฮะ คิตตันสีแดงจะได้ EXP เยอะกว่าสีฟ้านะครับโอ้ยดูดิ โอ้โหโคตรเยอะ ตรงนี้เราก็แบบ ล่อเข้าไปตรงนู้นแล้วเราก็ลากมาเก็บฮะ บอก damage ฮะ มันชิ่งไปชิ่งมานะไอตัวบูมแมลงเนี่ยก็เลย ชอบใช้นะ ตรงนี้เป็นแกะฮะ บอกเลยว่าเยอะมาก ไม่จะปิดทางเราไม่ได้ ไม่อย่ายุ่งกับเรา ตรงนี้มี หายค่อนข้างเยอะฮะโอเคได้ดาวมาครับ ตรงนี้มีเลือดนะเก็บเลือดก่อนโอเคเลือดเต็มเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราก็หาเลือดนะครับหาอะไรเงี้ย ได้จากนี่เลย ได้จากในด่านเลยแล้วตรงนี้เราออกไม่ได้ฮะยังไง โอ้ยโคตรถึก กูเลมถึกมากฮะ ตรงนี้เราต้องไปหาซากปรักผักพังฮะ เพื่อที่จะได้รับ artifact เพิ่มขึ้น ถึง level up ครับ เราสามารถเลือก skill อื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเลือก skill ซ้ำแต่ว่า skill ที่รับมาใหม่เนี่ยมันจะไม่แรงนะครับ ตรงนี้เราก็ up level อุกกาบาตได้ไหมฮะ จำการ์ดได้ก็ง่ายเลยครับ ตรงนี้ก็เลมถึกมากนะ ในเลเวลเราก็ค่อนข้างช้า แล้วก็มีตัวแกะเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์แกะนะโอ้ยเป็นบอสแกะนะครับ เก็บเลือดก่อน อย่าง ตึงมือมากฮะ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆฮะเบาสมองมากครับ cooldown skill ทั้งหมดนะครับลบนี่ไงเป็น artifact ระดับ S นะครับทำให้ พวกอุกกาบาตหรือพวก skill ที่เราใช้เนี่ยฮะมันจะใช้ถี่ขึ้นนะเพราะมันลด cooldown ใช่ไหมล่ะ PK โคตรถึกเลยฮะ แต่ยิ่ง skill เราใช้ได้บ่อยมันก็จะ ทำให้เราผ่านไปได้เลยตั้ง3 wave ครับบอกเลยว่าตึงมากฮะ แต่ละด่านเนี่ยมันมี wave ไม่เท่ากันนะครับ 4ลูกนะอุกกาบาตเราฮะ โอเคเลยไม่เอาครับ อันนี้บูมแมลงฮะบูมแมลงก็จะไกลขึ้นนะครับเพิ่มระยะนะเป็นไม้ใหญ่ขึ้นด้วย ตรงนี้เราใกล้แล้วฮะ ใกล้จะเจอบอสแล้วนะต้องระวังไอ้ตัวระเบิดด้วยนะตัวระเบิดวิ่งไวมากนะครับโอ้โหตรงนี้เยอะมาก ไม่นะเพื่อนนายใจเย็นๆกับเราหน่อย มีซากโบราณเกิดขึ้นฮะเราต้องไปเอาซากโบราณ แล้วตรงนี้โอ้โหโคตรเยอะ มีอะไรมาตรงนี้มีท่าฟันกางเขนแล้วก็กระสุนเยือกแข็งนะครับ อันนี้เราเลือกไม่ได้แล้วนะครับแบบเราจะอัพ skill ซ้ำแต่ว่ามันไม่ได้แล้วนะเห็นไหม มันไม่สุ่มออกมาให้นะเราจะต้องมี skill อันใหม่เข้ามาฮะ ได้ดาวฮะวิ่งเร็วขึ้นอะไรก็ ว่องไวขึ้นนะ เดี๋ยวเอาพอดีเลย นี่ฮะเอาลูกแก้วเวทมนต์เพิ่มเติมมันเป็น3ลูกครับแล้วก็จรวดนำวิถีไปเลเวล2ครับจากโบราณสถานอันนี้นะ จำการ์ดไว้ดีๆนะครับ5ชิวฮะบอกเลย แล้วได้จรวดนำวิถีไปเลเวล2ฮะ แล้วดูดิ โอ้นี่เลยฮะถ้าเราเก็บแม่เหล็กครับพวก EXP ที่เราตีทิ้งไว้ในแผนที่เนี่ย มันจะถูกดูดเข้ามาฮะ ดูดิดูดิเห็นไหมโอ้โห level up รัวๆฮะ เราเอาคุณในก็ได้นะ เนี่ยคุณในก็คือการปาในส่วนของชูริเคนไปให้โอเลเวลเด้งรัวๆแล้วทุกคน โอ้ก็มาเลเวลตันแล้วฮะ รู้จัก Meteor level 6ไหมเพื่อน เหลืออีก3 wave ฮะ ดูดิโอ้ล่วงรัวๆฮะมาแล้วบอสเจอ Meteor เข้าไปเหลือครึ่งหลอดนะฮะ จะตายแล้วอีก wave นึงอุ้ยโดนชน ได้อะไร ระยะของอุกกาบาตบวก 100% โอ้โหอันนี้ดีเลยฮะอุกกาบาตนี่ ไปรัวๆเลยฮะอย่างงี้ อีก2 wave ครับตึงมากเห็นไหมทุกคนสนุกมากฮะแล้วก็เล่นได้เพลินๆนะครับเวลาที่เครียดจากเกมอื่นมาเนี่ยเราสามารถหยิบเกมนี้เข้ามาให้มันเครียดเพิ่มเติมเลยก็ได้นะ <laughs> พูดเล่นนะ โอเคเอาลูกแก้วเวทมนต์เพิ่มเติมฮะเราจะได้มีวง skill ที่กว้างขึ้นนะ ดูดิโอ้โคตรเยอะเยอะไปไหนโอ้ยตุ๊บตับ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 ฮะ ได้แม่เหล็กอีกอันนึงฮะแม่เหล็กนี้ดูดมาเลยฮะ เอาคู่ในครับ จะได้ช่วยในการเคลียร์ได้ดีขึ้นนะ เป็นไง อุกกาบาตร่วงใส่หัวแล้วคนกวินรัวๆ แล้วอยู่กับที่ไม่ค่อยดีด้วยนะเกมนี้นะครับเพราะว่าเราโดนล้อมนะ ถ้ามันมีการดงการแดนอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากครับ โอ้ดูดิดู EXP ที่เราฟาร์มทิ้งไว้แต่ไม่ได้เก็บฮะ ยาวเลยรอบนี้ มันจะมีแบบ3 wave นะครับ12 wave แล้วก็7 wave มั้งนะฮะอุ้ยตะกี้ไม่น่าเก็บนี่เลยเก็บ เลือดเลยนะครับ โอ้ช้างตัวนี้ถึกมากเราต้องหาทางออก ไม่ปล่อยเราไปได้ไหมโอ้ยนกเพนกวินพวกนี้ level up อีกแล้วฮะ ไปจรวดนำวิถีฮะ พวก skill สายฟ้าที่มันชิ่งมอนอันนี้ก็ดีมากนะครับ ไม่ตาลายด้วยนะโอ้ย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  เยอะมาแล้วฮะเป็นบอสเพนกวินฮะ แต่ตรงนี้เราตีไปฮะ จะตายแล้ว แล้วเราโดนล้อมหรือเปล่าฮะ ผมคิดได้ artifact อะไรมาจำนวนการฟาดฟันนะเป็นการตีธรรมดานะ ตรงนี้เราอุกกาบาตร่วงลงมาฮะเราต้องออกก่อนโอ้ยโดนฮะ แต่ว่าเรามีเลือดฮะคือเลือดมันไม่จำกัดด้วยนะเราก็พยายามเดินหานะ แล้วก็พยายามอย่าให้พวกมอนมันล้อมนะ stage ที่6แล้ว โอ้โคตรเยอะ เยอะเกินเยอะเกินเยอะไป ดูดิ อ้อฮ่อ มีอะไรเพื่อนก็ ลูกแก้วเวทมนต์ฮะ จะได้เยอะขึ้น โอ้ยพี่เราเด้งรัวๆเลยครับ โอ้ยโดนนะฮะ มีการฟันปกตินะแล้วก็การผ่านะการผ่าเนี่ยมันจะช่วยให้เราเวลาที่เรา skill ฮะมันก็จะมีไอเนี่ย skill เด้งออกมารอบๆครับเวลาที่ monster เนี่ยเข้ามาใกล้เราเนี่ยมันก็จะโดนกระแทกออกไปนะ อย่างเงี้ยฮะ มีโบราณสถานเกิดขึ้นฮะเราต้องรีบไป รีบไป ก็เป็นการฟันกางเขนเหรอนะครับอันนี้บวก damage แล้วก็ลด cooldown ฮะ เลเวล21ละปกติเล่นมาไม่เคยมาเลเวลเยอะขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้เราโดนฮะเราโดนล้อมแล้วครับเราต้องออกก่อนฮะ ถ้าเราไม่ออกนี่เดี๋ยวเราโดนล้อมแน่นอนฮะ โดนอุกกาบาตชุดเดียวไม่แตกนะ เริ่มถึกขึ้นมากเลยฮะ มาแล้วบอสมาแล้ว บอสมาไม่พอโดนล้อมด้วยนะทุกคน ผมไม่เจอแม่เหล็กเลยครับบอกเลยว่าถ้าเจอแม่เหล็กจังหวะนี้นะ เลเวลเด้งเป็นน้ำเลยเอาเจอพูดถึงก็มาเลยครับ จรวดน้ำวิถีฮะเพราะว่าเรามี artifact โอ้โหดูดิ ลอยมาแบบโคตรเยอะ อันนี้ก็เป็นลูกแก้ว level max แล้วฮะ เป็นคุณนายฮะโอ้โหโอ้โหเด้งรัวๆจริงๆครับ จรวดนำวิถีต่อฮะ ตัวนี้เราอย่าโดนล้อมก็พอฮะ เป็นไงเป็นไง โอ้โห แล้วเวฟที่7เนี่ยไม่อยากจะคิดสภาพครับ ตายเลยเพื่อนเดี๋ยวเวฟต่อไปมันเกิด บอสตายแล้วได้เป็นระยะบุมแมลงบวก30แจ่มนะครับเพราะว่าเราใช้บุมแมลงไง level up อีกทีฮะ เป็นคุณนายเลเวล4ครับ โอ้โหมั่วซั่วมาก ต้องดูว่า wave สุดท้ายเนี่ยเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวเพนกวินเหรอนะครับแต่ เป็นเพนกวินเนี่ยมันผ่านไปแล้วใช่ไหมแต่รอบนี้มันจะวิ่งไวขึ้นนะครับรู้สึกได้เลย นี่ขนาดเรามีลูกแก้วช่วยแบบ ทำให้มันโดน damage ไปนะเรายังแบบรู้สึกเลยฮะว่ามันถึกขึ้นฮะอันนี้เรามีดาวครับผมมีค่าพลังผักพังขึ้นมาฮะ โอเคมีหัวใจ ตรงนี้แบบโอ้โหดูดิ ดูดิทุกคนโคตรเยอะ แต่เก็บไม่ได้การผ่า เฮ้ยจำไม่ได้ก็มาแล้ว โอ้ก็มาเราเริ่มแบบ โดนลูกเดียวไม่ตายแล้วนะแบบต้องโดนหลายลูกนะ ต้องโดนซ้ำๆฮะ โอ้โอ้โอ้รอบนี้เป็นมังกรทุกคนไม่เคยเจอให้ตายเถอะ อ๋อโคตรเยอะ เฮ้ยปล่อยเราไปเพื่อน อ๋อ บอสโคตรโหด บอสโหดเกิน โอ้โห มังกรมารชั้นสูงฮะบอกเลยว่าโอ้ย เราเจอแม่เหล็กกันนะทุกคน แต่ว่าเราจะยังไงเท่านั้นเอง ถ้าฟันกางเขนฮะ ได้แม่เหล็กแล้วฮะตรงนี้น่าจะเลเวลเพิ่มหรือเปล่าครับเลเวลเพิ่มจริงด้วยฮะ อ่ะจรวดนำวิถีเราตันแล้วนะ บวกอีก2นะฮะแล้วก็ระยะอีก50แล้วก็ damage อีก100ฮะ โอ้ยเลเวลเด้งรัวๆ28ฮะ ถ้าฟันกางเขนครับ โอ้ยโอ้ยไม่ทันได้ดูโดนอะไรเข้าไปไม่รู้ฮะเกือบหมดหลอดอุ้ย โคตรโหดโหดเกินคืนชีพฟรี เราโดนท่าไฟเข้าไปไม่ทันมอง มันซ้ำกับอุกกาบาตเลยไงประเด็น โอ้ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้นะท่าไฟ แรงมาก แต่ว่ามันใกล้นะใกล้ตายแล้ว มีโบราณสถานเกิดครับ คือถ้าไม่อัพสายอุกกาบาตมานี่บอกเลยว่าด่านนี้นี่เสียใจมากฮะ เพราะว่าเราคงไม่เอาตัวเข้าไปใกล้บอสได้แน่เลยเพราะดูลูกน้องนี่โคตรเยอะ เราไปหาโบราณสถานก่อนครับ จะถึงละ ถึงละ ก็เป็นคุณนายนะเลเวล5แล้ว เชียบ มาแล้วโอ้ เรียบร้อยตายบอสตุยละอันนี้เป็นอะไร เป็นปลอกแขนเหรอ ไอเทมที่รับถุงมือกล้านะครับโอ้โหโคตรตึงฮะ ตึงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับSurvivor Warrior นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะครับใครยังไม่มีเกมเล่นแก้เบื่อนะครับก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับวันนี้บ๊ายบายนะครับ